สวัสดีพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกเมิดคืน น้ำมา พาพี่น้องมายามลี่ก่อนมื้อนี้ โอ้ย ยามลี่กัน ยามลี่กัน ถืกบ่ปลาก็ได้ ใส่ลี่ไว้อยู่ มีปลาถืกอยู่บ่ ยังหมด ยังบ่ได้ใส่ซ้ำ โอ้ ไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งกันพี่น้อง ถืกบ่ปลา น้ำมา ท่วมเข้า โอ้ โอ้ มีปลาบ่เนี่ย พอได้ปิ้งอยู่บ่ เบิ่งกันพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลา มีพอโตอยู่บ่ล่ะปลาเนี่ย โอ้ มีอยู่ นี่สิ โอ้ ถืกอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้ปิ้งอยู่ หมกใส่ผักใส่แงง นี่ปลา ดิ้นดับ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  ขาว ปลาขาว ปลาขาว ปลาลี่ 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 ปลาลี่พี่น้อง ปลาลี่ โอ้ ปลาแบบนี้เนาะ ถังใส่ก่อน นี่ปลา บ่ได้จี้พี่น้องเอ้ย แต่ปลานั้นหายาก